ที่เห็น เขียวๆข้างล่างนั้นเป็นข้าวจัสมินครับเพื่อนๆ ส่วน ข้างบนเนี่ย อันนี้คือข้าว เก้าสิบห้า กขเก้าสิบห้า ตอนเดิมที่เราทำ แล้วมันล้มล้มแปะคะนาแล้วเม็ด อะไรมันร่วงมันก็เกิดเป็นต้นอยู่บริเวณขอบเนี่ย เพื่อนๆครับ ไอ้ที่พวกคุณสงสัยอ่ะ ไม่มีน้ำมันจะเต็งไหม ไม่ได้พ่นฮอร์โมนไม่ได้พ่นบำรุงนู่นนี่นั่นมันจะเต็งไหมมันจะดีไหม วันนี้ มีหลายอย่างนะเพื่อนๆนะที่อยากให้คุณเห็น นะดูก่อนเลยนี่ เพื่อนๆเห็นสภาพดินไหมเนี่ย เห็นไหม ปัจจัยน้ำ ข้างล่างเนี่ย มันเกี่ยวกับการ เป็นแป้งในเมล็ด หรือเปล่าครับเพื่อนๆครับ ไม่เกี่ยวเลยคนละเรื่องเลยครับ มันคนละบทบัญญัติเลยเพื่อนๆแล้วในขณะที่ เขาจะเกิดเป็นแป้งเนี่ย สิ่งที่ผมกลัวและกังวลมากที่สุดคืออะไรเพื่อนๆคือน้ำถ้าเราคุมมันไม่ได้ทุกอย่างมันจะ error นี่คือเรื่องที่เรากลัวที่สุด แล้วเรื่องเรื่องหนึ่งที่อยากจะบอกทุกคน ให้เอาความคิดเดิมๆออกจากหัวคืออะไร เนี่ย ปัญหาเม็ดดำเนี่ยเพื่อนๆไอ้ตรงเนี้ยเดิมทีอ่ะ เพื่อนๆเห็นต้นหญ้านี่ไหมที่ที่ล้มๆเป็นแถวๆเนี่ย เดิมทีมันขึ้นสูงกบกบมาเลยกบไม่เห็นรวงเลยครับ มันเลยทำให้ ข้าวเนี่ยมัน มีความยากต่อการผสมเกสร ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งก็คือ ติดเชื้อนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วภาพโดยรวมของเมล็ด เป็นเม็ดได้ไหมครับเพื่อนๆดูนะ เป็นเม็ดได้ไหมได้ แล้วเกี่ยวอะไรกับน้ำไหมครับ เกี่ยวไหมไม่เกี่ยว เอ้างั้น ไอ้ที่เราทำอยู่ทุกวันนี้นี่ สรุปแล้วเราเข้าใจผิดหรือเข้าใจถูกเนี่ย กับเรื่องที่ ต้นข้าวออกรวงอย่างเงี้ยถ้าไม่มีน้ำแล้วมันจะเต็งไหมมันจะเต็มไหมเนี่ย เกี่ยวไหมครับเกี่ยวไหม เกี่ยวไหม เกี่ยวกันไหม ไม่เกี่ยว ที่สำคัญที่สุดคืออะไร เพื่อนๆรู้ไหมว่าข้าวเนี่ยเขาฉลาดกว่าเราอีก เนี่ย ในลำต้นเขาเนี่ย ที่เห็นเขียวๆปัดเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยเขาเอามาสะสมเอามาเก็บไว้ในนี้หมดแล้วเนี่ยแล้วในยามที่วิกฤตแบบนี้เนี่ยเนี่ยวิกฤตแบบนี้นะเนี่ย เขาจะเอาไอ้นี่แหละเนี่ยในในนี่แหละ เปลี่ยนกลับมาเป็น แป้งในเมล็ดนี่แหละครับ นะทุกคนน่าจะหายสงสัยเนาะ ว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้แล้วก็ไอ้ที่ดำๆเนี่ย มันเป็นธรรมชาติครับเพื่อนๆเราไม่ได้ ควบคุม มันอย่างถี่ถ้วนมันอย่างละเอียดละอออันนี้คือสภาพที่มันได้เม็ดได้แป้งโดยธรรมชาติ ภาพที่ออกมามันก็เลยเป็นภาพ เม็ดข้าวรวงข้าวแบบธรรมชาติแบบนี้ มันจึงไม่ได้สวยโดดเด่นสะดุดตา เหมือนกับ ข้าวที่มันอยู่ในแปลงนาทั่วๆไปรวมๆเหมือนอย่างของเราในในแปลงอย่างเงี้ย วันนี้ก็เอา ส่วนหนึ่งของ ความจริงบางอย่างที่เราเข้าใจผิดไปเองอะ ว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นมันต้องเป็นอย่างนี้ แท้จริงแล้ว ภาพนี้น่าจะสะท้อนให้คุณเข้าใจได้ดีว่า มันเกี่ยวกับอะไรมากที่สุด ผมสรุปง่ายๆเลยเพื่อนๆ ความสมบูรณ์ของดิน เป็นปัจจัยในการกำหนดคุณภาพของเมล็ดข้าวครับ